เข้าสู่ยกที่3ครับ2ยกนั้นถือว่าเราใจแล้วครับโดนหมัดกันไปครับโอ้คนอ้าวล้มไปทั้งคู่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหภาพนี้
โอ้ไม่เคยเกิดขึ้นครับ
ไม่มีเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
โอ้แต่ว่าต่างคนต่างโดนครับ
โอ้โดนหนักๆเท่ากันเลยละครับ
เอาละครับ
นี่
โอ้โห
คุณธนกรคนเปลเตรียมหามแพทย์สนามก็เตรียมพร้อมเลยนะครับคู่นี้ฮะ
มันทะลักจุดเดือดแล้วครับอย่างนี้ เอาครับ
โอ้โห
ขอแต่เพียงว่าให้ต่อยกันแบบนี้อีกสักนิดหนึ่งครับดูครับลุยต่อหมัดมา เอา
ใครคือต่างคนต่างโดนต่างคนต่างพลาดแล้วครับ
โอ้โหอะไรเกิดขึ้นครับ เอาครับตอนนี้เริ่มฟื้นทั้งคู่แล้วครับ
แต่ว่านาทีทองจะเป็นของใครเท่านั้น
ครับนี่ครับวิชัยราชานนท์ครับบอกว่าแม่ใจเย็นๆครับค่อยๆเข้าครับหมัดมาก่อน เอาครับตั้งหลักได้ หมัดหมัด เอาดูครับใครจะตีใครรวบรวบง้างแล้วครับง้างแม่โหนเลยครับ อ้าวกรรมการ บอกว่าต้องมาสู้กันกลางเวที
กรรมการก็เหนื่อยหน่อยนะครับคู่นี้ โอ้เสมาเพชรแกเลือกครับ
เอาครับขอคืน
เชือก ติดเชือกหน่อย
โอ้นี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับ คู่นี้ทะลุความมันโยนเข่าซ้ายโยนคืน
เดี๋ยวเรามีภาพ
แข้งโดนเข่า
ให้ชมครับ ภาพช้าที่ทั้งคู่โดนในช่วงต้นยกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
อ้าวครับแข้งซ้าย เจอแข้งขวาหมัดมาเป็นชุดนะครับหมัดมาอีกทีหมัดเจอศอก หมัดจับ
โอ้โห
โอ้จับศอก จับอีกที
หัวใจแกนี่เวสปอยเกินร้อยเลยครับเปิด800,000เล็ก
โอ้แล้วดูครับเอาครับใครจะตีใครเอาครับคนละทีเอารวบ แย่ครับแย่ก่อน
ชกอย่างนี้พี่เลี้ยงไม่ต้องโบกไม่ต้องบอกว่าต้องให้เดินฮะเขาเดินเองเลยครับ ไม่ต้องมองพี่เลี้ยงเลยครับ
เอาครับแข้งซ้ายขวาคืน
โอ
สับอีก้แล้วครับ
โหแตกแล้วครับ
โอ้เด้งเอาครับตีคืน
แตกแล้วครับใครแตกยังไม่รู้นะแต่มีเลือดออกแล้วครับ
โอ้เอาครับแอนเดอร์ซินมาแล้วครับเสมาเพชรครับ
เสมาเพชรแตกครับ
โดนแข้ง เอาครับรวบรวบกระตุกมาแล้วก็แม่ไม่ลงครับดีว่าเชือกช่วยไว้อีกแล้วครับ
เอาละครับหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ800,000เล็ก
โอ้เอาครับดูครับ โยนเอาเตะล่าง
โอ้
ทะลักจุดเดือนทะลุความมันไปแล้วครับมวยไทยเจ็ดสีคู่นี้
นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของมวยไทยเจ็ดสีครับ
เอาครับเดี๋ยวพักให้น้ำกันสักหน่อยครับ อีก2ยกต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ไม่ค่อยจะมีให้เห็นกับภาพที่นักมวยต่างคนต่างโดนแล้วครับและมวยเวทนี้ครับ130 ปอนด์ เป็นการเทียบฟอร์มให้เห็นเลยนะครับคุณธนกรว่าคู่นี้130 ปอนด์คู่หน้านี่ป้องกันแชมป์130นะ
ครับคู่นี้มุมแดงครับ130ต่อให้2ปอนด์มุมน้ำเงินนั้น132ติดตามครับยกที่4 3 ยกนั้นติดดาวให้เรียบร้อยแล้วครับ ยกนี้ลุยต่อครับเสมาเพชร <laughs> โดนครับ คนละที แข้งขวา
โอ้โห
โยนทิ้งไปเลยครับ โอ้โหแรงครับ ลูกนี้ หมัดมาหมัดไปสับ
ยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งแกร่งแล้วครับ800,000เล็ก โอ้ แล้วไม่มีเกียร์หลังด้วยครับเกียร์หน้าอย่างเดียวครับเกียร์หลังปลดไว้ข้างล่าง
โอ้เอาครับแข้งซ้ายครับแข้งกับหมัดแข้งซ้ายของเสมาเพชร นี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของเขาแล้วครับ อ้าวดูครับ แยกครับแยกก่อนแยกก่อน โอ้กรรมการเหนื่อยครับคู่นี้
ครับไม่เหมือนที่บอกกันเดินหน้าต่อ800,000เล็ก ต่อยหมัด เสียบเข่าสวนเลยเสมาเพชร
เอาครับคนละทีครับ แรงทั่วแผ่นจริงๆครับ
แล้วก็ ดอกต่อดอกโดนต่อโดน แล้วก็วัดกันที่ท่าทรหดแล้วก็พลังปอดแล้ว800,000เล็ก ต้องติดตามผลงานของเขาเลยแหละครับ
ครับมาดูต่อครับหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายโอ้โหไม่โดนก็โดนรวบแล้วไม่ทำเลยครับ800,000เล็ก
ลูก จบแล้วครับ สู้กันมา5 ยกเต็มๆครับ
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี สมกับเป็นรองคู่เอกครับ ชกกันเต็มที่
ดูการชูมือของกรรมการก่อนแล้วครับกรรมการบนเวทีธวัชรังสิยารมณ์ ดูใบให้คะแนนท่านสุดท้ายแล้วชูมือไปที่800,000เล็กราชานนท์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ